นะครับกล้องเดียวเที่ยวได้ครับกับ XSR 155 ครับคลิปนี้ครับเราจะมาเที่ยวมาพบปะพูดคุยไลฟ์สไตล์ของ หนุ่มน้อยคนหนึ่งครับซึ่งหลงใหลในการขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มีไลฟ์สไตล์การเป็นช่างตัดผมด้วยแถมยังเขาบอกว่าได้รับรางวัลที่ 3 ในงานการแต่ง custom ในงานพัฒซันที่ผ่านมาด้วยเดี๋ยวเราไปรู้ก็ได้เดี๋ยวเราไปพูดคุยความรู้สึก ไลฟ์สไตล์ในความเป็นตัวตนของเขาดีกว่าว่าเขาเหมือนเป็น gen ใหม่ของ XSR 155 จริงๆตัดผมฟรีอีกแล้ว
สนับสนุนช่วงนี้โดย Yamaha All New XSR 155 Sport Heritage
ชื่อสาธิตศรีมงคลนะครับชื่อเล่นชื่อก้านะครับผมก็ ตัดผมนะครับแล้วก็ทำงานอย่างอื่นด้วย ชอบเพราะว่ามอไซค์เนี่ยเวลาเราไปไหนมาไหนมันไปสะดวกแล้วก็ เพื่อนเพื่อนก็ขี่มาก่อนไอทีก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็น่าลองอย่างนี้ก็เลยลองขี่มากขึ้นครับทำนู่นนี่กับมอไซค์มากขึ้นก็เลยมีความคลุกคลีกับมอไซค์ มาสักระยะ XSR 155ครับ หรือ XSR 155
ทำไมถึงชอบอะครับ
ก็เพราะว่าตอนแรกเป็นคนชอบรถไฟหน้ากลมครับผมชอบรถคลาสสิกเป็นแนวอารมณ์แบบว่าออก retro retro หน่อยอย่างนี้ครับแล้วพอมันเปิดตัวออกมาเราไปเห็นตัวจริงก็เลยรู้สึกว่ามันว้าวมากเลยเลือกที่จะ ขับขี่รถรุ่นนี้ครับผม อะไรสวยจังอย่างนี้ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปประกวด
เป็นคอนเซ็ปต์อะไร
เป็นคอนเซปต์ cafe racer ครับแต่ว่า cafe racer เนี่ยจะเป็นแบบสมัยใหม่ไม่ใช่แบบว่าเหมือนแต่งแนวเก่าๆและตอนนี้เราก็จะเอาเหมือนเอาของแต่งที่ มีทั่วไปมา ใส่เข้ากับรถแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้มันดูทันสมัยมากขึ้นเวลาแต่งไปเนี่ยมันก็จะได้เหมือนแบบว่ามันจะมีความเก่าอยู่เวลามองแต่ว่าไม่ได้ดูเก่าจนเกินไปร่วมสมัย แล้วรู้สึกว่าขับไปไหนคนก็มองก็ถามแบบเอ้ยแต่งมาเท่าไหร่เนี่ยรถกี่บาทอะไรเงี้ย ครับผมแล้วก็มันจะเพิ่มความดึงดูดให้กับคนที่อยู่รอบข้างทำให้เกิดความสนใจครับผม ก็ทั้งแต่งเองแล้วก็ให้ ทางสำนักคัสตอมแต่งให้ครับผม ที่ไป custom มาก็จะชื่อร้านว่า SP Project Custom Shop ครับอยู่แถวนวลจันทร์นะครับผม ก็เป็นร้านของรุ่นพี่ครับก็แต่งก็อารมณ์ที่ไปทำมาก็คือตัดท้ายใหม่แล้วก็ใส่ไฟเส้นแล้วก็ทำชุดโม่งหน้าครับผมทำให้รถมี สไตล์ที่ชัดเจนมากขึ้นมีความทันสมัยแล้วก็ดูแล้วมันเท่ครับ ก็แต่งรถกับตัดผมมัน คือสิ่งที่เหมือนกันคือความชอบแล้วก็ มีความรักต่อสิ่งที่ทำครับผมรถก็เหมือน ลูกค้าครับ เราแต่งอะไรทำอะไรเราก็ต้องนึกถึงตลอดเวลาทำเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับผมก็เหมือนลูกค้าที่ตัดผมเราต้องใส่ใจมันครับผมรถก็เหมือนกันครับใส่ใจในการแต่งใส่ใจในการดูแลแล้วก็ทุกอย่างมันจะออกมาดีเองครับ ก็สำหรับคนที่กำลังขับขี่รถรุ่นนี้อยู่นะครับหรือว่าอยากจะทำ custom รถนะครับผมก็ กล้าก็จะฝากถึงว่า ทำอะไรไม่ต้อง ตามคนอื่นครับผมเรามีสไตล์ที่ใช่สิ่งที่ชอบอยู่แล้วนะครับเราอยากทำอะไรก็ทำครับผมและการขับขี่ก็ พยายามนึกถึงคนอื่นเยอะๆครับว่ามีผู้ร่วมใช้ทางเดียวกับเราอยู่บนถนนนี้เราก็ต้อง เผื่อแผ่คนอื่นบ้างครับเวลาไปไหนมาไหนก็ต้องขับขี่ปลอดภัยครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้วก็การแต่งรถหรือการขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดครับผมเพราะงั้นคือเราชอบตรงไหนเราสนุกอะไรกับมันเราก็ทำไปครับ